โอเคนะครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Totally Accurate Battle Simulator กันอีกแล้วครับผม เย้ฮู้ฮู้นะครับผมนะก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมนะสำหรับเกม tab เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำของเรานะครับผมนะวันนี้เนี่ยเรากลับมากันในโหมดสร้างตัวละครกันอีกแล้วครับผมนะซึ่งตัวละครที่เราจะมาสร้างกันในวันนี้เนี่ยนั่นก็คือเจ้า Rengoku จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเองครับผม
お前を骨まで焼き。
คือที่ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมนะว่าทำไมต้องเป็นตัวนี้ใช่ไหมเพราะว่าคือแบบเพิ่งไปดูหนังมาไงเลยแบบอินมากครับผมนะสำหรับเจ้าตัว Rengoku ตัวนี้ครับผมนะในวันนี้เราเลยจะมาสร้างเจ้าตัวนี้ออกมากันดีกว่าครับผมนะดูซิว่าถ้าเกิดว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันอยู่ใน tab จะเป็นยังไงครับผมนะแต่ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับผมนะขอบอกกันเลยว่าคือหลังจากที่วันที่ผมอัดอยู่เนี่ยคือแบบมันเพิ่งมีอัปเดตใหม่ขึ้นมาครับผมนะซึ่งการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยถือว่าใหญ่มากครับผมนะเพราะว่าโอ้โหมีหลายอย่างเพิ่มเข้ามามากมายเลยครับผม custom content เราก็อัปเดตขึ้นมาเหมือนกันนะผมนะนี่ดูเห็นไหมครับผมนะก็มีโหมดเพิ่มขึ้นมาถึง 4 โหมดด้วยกันนะคือ Battle Campaign Unit แล้วก็ Function นั่นเองครับผมนะ นี่ก็คือแบบอัปเดตใหม่ครับผมนะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปเริ่มกันในส่วนของเรากันเลยดีกว่าถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าผมไปเลย โอเคนะครับผมนะเรากลับกันมาในโหมดสร้างตัวละครอีกแล้วนะครับผมนะก็นี่ครั้งที่ 3 แล้วนะครับผมนะโอเคมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมนะอันดับแรกเลยก็ต้องเป็นเรื่องของเสียงแน่นอนครับผมนะซึ่งเสียงเนี่ยถ้าเราจำกันได้ตั้งแต่สมัยเซนอิสึใช่ไหมเราก็จะใช้เสียงเป็นเสียงของนินจาใช่ไหมฉันผมว่าเอาเป็นเสียงนินจาด้วยดีกว่าเพราะว่าเจ้า Rengoku เนี่ยเขาก็เป็นเสาหลักก็ต้องเป็นนินจาเหมือนกันนั่นแหละครับผมแล้วต้องปรับ pitch สักนิดนึงนะครับผมเอาเป็น เสียงมันก็ต้อง โอเคเสียงประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะไม่เด็กแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปนะครับต่อมา movement เป็น melee แล้วก็สุดท้ายเป็น enemy เหมือนเดิมครับผมนะเราไปต่อกันที่เสื้อผ้ากันก่อนดีกว่าครับผมนะขอกระโดดข้าม weapon ไปก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคปัจจัยหลักเนี่ยมันอยู่ที่เสื้อผ้าถูกป่ะว่าแบบเฮ้ย Rengoku เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงเว้ยซึ่งอย่างที่บอกครับผมนะคืออาจจะไม่เหมือนนะเพราะว่าคิดว่ามันอยู่ที่จินตนาการของคนสร้างมากกว่านะครับแต่ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับก็โอเคหวังว่าเกม tab เนี่ยจะสามารถสร้าง Rengoku ขึ้นมาได้จริงๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาหาทรงผมกันก่อนเลยดีกว่าโอเค อันดับแรกเลย Rengoku ถ้าดูที่หัวเขาเนี่ยมันจะแบบฟูฟ่องใช่ไหมมันจะแบบฟูๆหน่อยนะครับผมนะแบบกระจายกระจายหน่อยนะครับผมแต่ว่ายาวผมยาวแล้วก็กระจายแต่ว่าไม่ได้ฟูขนาดนั้นนะครับฉะนั้นเราจะเอาเป็นอันนี้ก็เกินไปถักเปียก็ไม่ใช่นะครับเอาอย่างนี้ไหม <laughs> ซุปเปอร์ย่าไปเลยอันนี้ก็ไม่ใช่ครับอันนี้กลายเป็นโกคูไปแล้วนะครับผมโอเคต้องยาวกว่านี้นิดนึง เอ๊ะเดี๋ยวนะทรงผมนี้ก็คุ้นๆนะเนี่ยโอเคทรงผมเอ้ยมันหมดแล้วเนี่ยเอ้ยไม่มีทรงผมที่ถูกใจหน่อยเหรอวะโอ้ยเอ้ยอันนี้ก็เท่เนี่ยโอเคแต่ว่ายังไม่โดนใจว่ะ เอาแบบนี้ไหม คือจริงมันเหมือนคนไร้บ้านไปไหมแต่แบบมันจะทำยังไงได้อะมันมีทรงผมอื่นแล้วว่า งั้นเอางี้ด้วยกันลองก่อนนะครับนะลองหยิบมาก่อนดูจากทรงผมของเจ้า Rengoku เนี่ยผมก็จะแบบสีเหลืองใช่ไหมแล้วก็ไปปลายจะเป็นสีแดงไว้แต่ว่าแบบว่าเราไม่สามารถทำให้มันแบบมีปลายสีแดงได้เพราะฉะนั้นก็ต้องปรับเป็นสีเหลืองไปแล้วกันนะครับผมแบบนี้เหลืองทองแบบนี้ไปเลยนะครับผม <laughs> ก็แปลกดีนะโอเคต่อมาผมว่าอันเดียวไม่พอไว้แบบผมชั้นเดียวมันดูแบบยังไงยังไงอยู่นะครับผมเราต้องหาเพิ่มครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาหากันดีกว่า อันนี้ไหมอันนี้มันก็ไม่ได้แตกต่างเลยอันนี้ไหมโอ้โหอันนี้ก็ไม่ใช่ละอันนี้ก็ทรงผมบังเพื่อนแล้วนะครับผมอันนี้ก็ไม่ใช่โอ้โหไม่ได้มีเลยอันไหนดิอันนี้ก็ดีนะเนี่ยอันนี้แบบมันพอมีอะไรยื่นๆออกมาหน่อยโอเคเอาโอเคเหมือนกันครับ เอานะแล้วก็ปรับเป็นสีเหลืองโอเคนี่มันจะแบบดูมีมิติขึ้นมาหน่อยนิดหนึ่งนะครับผมนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับต่อมาเอาอีกสักอันหนึ่งไหมคือแบบผมว่ามันยังไม่ผุดหรือว่าเราใส่กล้วยไหมเฮ้ยมันก็เนียนอยู่นะเอาเป็นไหนดี อันนี้ไหม เฮ้ย มันก็ได้อยู่นะคือเราลืมไปเลยครับผมนะว่าเมื่อกี้ผมลืมไปว่ามันต้องมีแบบอะไรยาวๆด้วยนะครับผมคือผมเจ้า Rengoku เขายาวเว้ยแต่ว่าแบบ ผมไม่ค่อยเห็นผมที่มันแบบยาวๆเลยอ่ะ เฮ้ยหรือว่าแล้วก็แบบใส่ โหมดโลแกนไปดีไหม เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่นะเฮ้ยเนียนอยู่เนียนอยู่โอเคเอาซื้อชอบนี่มันต้องมียื่นๆอย่างนี้แหละดีแหละครับผม Rengoku โอเคต่อมาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนผมอันนี้ก่อน โอเคอันนี้เอาเป็นสีเดียวกันไปเลยแล้วก็ตรงจุกผมว่าเอาเป็นสีแดงไปเลยดีไหมคือแบบถึงแม้ว่าจะมีที่พาดเกินมาหน่อยแต่ว่า มันจะได้มีดูแบบดูแตกต่างนะไม่งั้นแบบทั้งหัวมันเป็นสีเหลืองมันก็แบบไม่น่าใช่นะครับผมประมาณนี้นะครับผมนะทรงผมก็ประมาณนี้มันก็น่าจะแบบใกล้เคียงกับ Rengoku แล้วแหละนะโอเคไปที่ชุดกันต่อดีกว่าสำหรับชุดเนี่ยเอา base ข้างในก่อน base ข้างในก็คือเหมือนกับเจ้าเซนิสึเลยนะโอเคก็คือเป็นแบบนี้แบบนี้โอเคเป็นเสื้อจีนแบบนี้ครับผมนะก็คือสีดำไปเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเอาเทาๆแล้วกันดำไป <laughs> ดำไปมองไม่เห็นนะครับผมโอเคตัวนี้เป็นสีขาวขาวไปก็จั่วเกินเอาเทาๆหน่อยโอเคประมาณนี้โอเคแล้วก็กางเกงนี่ก็เหมือนเซนิสึเลยดีกว่าครับนะก็คือเจ้ามันจะเป็นกางเกงแวมไพร์ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด อันนี้โอเค vampire pants แบบนี้ครับผม ถึงแม้ว่ามันจะดูแปลกประหลาดเลยนะแต่ก็โอเคมันก็มาอย่างนี้แหละนะ โอเคสีเดียวกัน โอเคนี่ครับผมนี่ก็น่าจะเป็น base เป็น base นะครับผมต่อไปรองเท้าของ Rengoku แม่งก็มาแบบเดียวกับเซนิสึเหมือนกันครับผมนะสามารถใช้อันเดียวกันได้นะมันจะเป็นปลอกเท้าไปเลยอ่ะใช่ไหมมันจะแบบเป็นแบบแบบไหนดีแบบนี้ไหม แบบนี้ไหม ผมว่าแบบนี้ก็ดีนะครับนะนี่โอเคมันจะแบบมีหลาย layer หน่อยนะโอเคแล้วก็ข้างในก็เป็น สีเหลืองไหมไม่เอาดีกว่าข้างในเป็นสีแดงเว้ยเราลองเท้าข้างในอ่ะเป็นสีแดง เอาแดงแบบนี้โอเคแล้วก็ส่วนด้านในเนี่ยผมว่าเอาเป็นสีเหลืองไหมแบบตัดไปเลยนะครับผมนะเอาเป็นเหลืองอุ้ยไม่ได้อันนี้เหลืองไป <laughs> มันไม่เข้ากันเลยอ่ะแบบนี้ไหมมันก็อาจจะเข้าแหละนะคิดในแง่ดีเพราะว่ามันจะมีแบบไฟขึ้นมาด้วยถูกปะโอเคเอาไปประมาณนี้แล้วกันนะครับนะหลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่าง <laughs> นะโอเคประมาณนี้นี่คือเบสนะครับผมนะต่อไปเสื้อคลุมอ่ะแน่นอนครับผมนะดาบพิฆาตอสูรส่วนใหญ่อ่ะคือตัวละครอ่ะชุดมันเหมือนกันชุดด้านในมันเหมือนกันครับผมนะมันจะแตกต่างกันที่เสื้อคลุมถูกปะโอเคฉันเสื้อคลุมของเจ้าเนี่ยจริงๆมันขาดครึ่งมันแบบว่ามันไม่ได้ใส่เต็มเลยนะแต่ว่าแบบเรา <laughs> ผมว่าผมไม่สามารถหาใส่เต็มให้มันได้ปะอันนี้ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไอ้ farmer coat มันจะไปซ้ำกับของเซนอิสึหรือเปล่าเนี่ยมันแบบเราไม่ซ้ำไงผมว่าเกมนี้น่าจะมีเสื้อคลุมอันอื่นอยู่นะน่าจะแบบมีอันอื่นอยู่นะครับนะเดี๋ยวเราลองหาดูดีกว่านะ เอ้ย นี่ไง โอ้โหเฟี้ยวกว่าเดิมด้วยโอเคแบบดูมีออร่าเสาหลักขึ้นมาทันทีคือเสื้อคลุมอ่ะก็เหมือนกันกันนะก็คือว่าด้านนอกมันจะเป็นสีขาวถูกป่ะแล้วก็จริงๆมันจะมีลายด้านล่างนิดนึงนะลายไฟแต่ว่าจะที่บอกครับผมนะมันไม่สามารถไล่สีได้นะก็นั่นแหละครับผมทำใจนะแล้วก็โอเคเอาเป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะเอานั่นแหละมันก็ได้แค่นี้แหละท่านผู้ชม <laughs> ผมก็คงใส่เลยเข้าไปมากไม่ได้โอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วก็โอเคมือใส่ถุงมือดีกว่าตอนนี้รู้เทคนิคการใส่แล้วนะว่าคือถ้าเกิดว่าผมใส่ถุงมือเนี่ยมันจะแบบว่าตัวมันไม่ใช่ตัวสีแดงอะไรอย่างนี้นะครับผม เนี่ยไม่ไงคนเราต้องรู้จักการพัฒนาเว้ยนี่โอเคแล้วก็เปลี่ยนสีครับผมเปลี่ยนสีเป็นสีเนื้อไหนดี เนื้อนี่เลยขาวจั่วๆไปโอเคสวยงามครับผมนะแล้วก็สุดท้ายครับผมนะเปลี่ยนสีหน้าครับผมนะเพราะว่าหน้าโอ้โหหน้าสีแดงโอ้มันก็ไม่จริงถูกปะใครเขาไปหน้าสีแดงวะโถโอเคผมว่าผมมีเทคนิคครับผมนะก็คือให้เรามาที่แถวแถบ G นี่คุมไปเลยหน้าดำไปเลยโอ้ไม่ใช่ครับผมนะ <laughs> แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นหน้าสีนี่ครับผมนี่โอเคเพียงเท่านี้แล้วก็ได้มาเรียบร้อยกับสำหรับเจ้า Rengoku เสาหลักแห่งเพลิงนั่นเองครับผมโอเคเดี๋ยวขอเก็บตกนิดนึงเมื่อกี้ลืมไปหน่อยครับนะแล้วก็จริงๆมันต้องมีเข็มขัดด้วย <laughs> ไม่เราไม่ใส่เข็มขัดวะเดี๋ยวเดี๋ยวเกงหลุดอะโถใส่เข็มขัดให้น้องเขาหน่อย เอาประมาณนี้โอเคแล้วก็หัวเข็มขัดรู้สึกว่าจะเป็นสีเทาที่แบบดูเทากว่าหน่อย โอเคประมาณนี้นะครับผม มันดูแปลกๆนะแต่ก็นั่นแหละครับผมมันก็ทำได้แค่นี้ได้จริงๆผมอยากจะให้มันดูแบบ ดูมีลูกเล่นสีอะไรอย่างนี้ด้วยแต่ก็ อ่ะแล้วเท่านี้ Rengoku ของเราก็นั่นแหละครับผมนะก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับโอเคไปกันต่อที่อาวุธครับผมนะสำหรับอาวุธของเจ้า Rengoku เนี่ยจริงๆมันก็คือดาบคาตานะใช่ไหมแต่ว่าผมไปเจอสิ่งที่ดีกว่าครับผมนะนั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้นั่นเองครับผมนี่โอ้โห มาเป็นดาบไฟกันเลยครับผมนะแน่นอนครับผมนะปราณแห่งเพลิงปราณเพลิงมันก็ต้องใช้ดาบไฟอยู่แล้วถูกปะ นี่แหละ สุดยอดแห่งดาบแล้วเรามาเปลี่ยนสีสักเล็กน้อยนะครับผมนะเอาให้มันใกล้เคียงกว่าเดิมนะด้ามดาบเอาเป็นสีดำแล้วกันดำแบบดำไปเลยนะครับผมแล้วก็ที่ด้ามจับก็เป็นสีขาวแม่ขาวเยอะจริงๆไว้วันนี้โอเคส่วนที่กั้นดาบเป็นสีแดงแล้วกันนะเอาแดงไหนดี เอาแดงนี้แล้วกันโอเคนี่แหละเรียบร้อยครับผมนะ <laughs> คงจะไม่มีอะไรติดขัดละเนี่ยแหละมันต้องมาประมาณนี้นะครับผมโอเคต่อมาที่ ability กันต่อครับผมนะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมพยายามจะทำให้มันคล้ายๆเซนิสึนิดหนึ่งนะแต่ว่าอาจจะแบบโหดกว่าหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คือว่าเราจะใส่ Teacher Parry เหมือนเดิมนะครับผมนะเพราะว่าเสาหลักนะมันก็ต้องรู้วิธีการฟันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ Projectile Master Projectile ไปเลย ต้องปัดลูกกระธนูอะไรพวกนี้ได้ด้วยเสาหลักเราจะใช้เป็นเจ้า Red Jade Spin Slash ครับผมนี่เป็นการแบบเน้นฟันหมุนฟันติ้วๆไปเลย โอเคแล้วก็ ปราณแห่งเพลิงเนี่ยมันก็ต้องมีความโกรธ มันมีความโกรธอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ Enrage เข้าไปด้วยและก็สุดท้ายครับผมนะสุดท้ายผมจะใส่เจ้าโชกุนโจชเข้าไปด้วยนั่นเองครับผม นี่โอเคเรียบร้อยแล้วผมนะไปต่อที่ stat เลยดีกว่าครับผมนะ สำหรับเจ้า stat เนี่ย เลือด 3,000 เหมือนเดิมนะครับผมว่าเอาเท่าทุกตัวนั่นแหละนะ ไซส์เหมือนเดิมไม่ค่อยอยากไปเปลี่ยนมันมากถึงแม้ว่าดาบมันจะใหญ่ไปหน่อยก็เถอะนะส่วนน้ำหนักเนี่ยคือผมไปศึกษามาเขาบอกว่าคือถ้าเกิดว่าเราถือแบบดาบที่มันหนักๆเนี่ยเราก็ต้องมีน้ำหนักเยอะถูกไหมไม่งั้นเราจะประคองดาบไว้ไม่ได้ครับผมนะผมเลยจะใส่น้ำหนักสัก25แล้วกัน น้ำหนักประมาณ25ส่วน movement speed เอาสัก3แล้วกันนะไม่มากไม่น้อยเกินไปครับผมนะแล้วก็ attack speed ความเร็วนิดหนึ่งนะเพราะว่าเสาหลักไอตอนที่เขาต่อสู้กันทันจิโร่ก็มองไม่ทันถูกไหมโอเคงั้นก็เอาสัก7แล้วกัน แบบเน้นฟันชงชงส่วน damage เนี่ย10แล้วกัน คือน้อยกว่าเซนิสึนิดหน่อยแต่ว่าเจ้าตัวนี้มันอาจจะโจมตีแรงกว่านะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยเพียงเท่านี้เราก็ได้มาแล้วครับผมสำหรับเจ้าเสาหลัก Rengoku มาถ่ายรูปกันเลย Say cheese นี่โอเคถ่ายรูปหน่อยโอเคส่วนราคาก็ 4,980 ครับผมนะก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยอะไรครับผมนะสุดท้ายใส่ชื่อ Rengoku แล้วก็กด save เลยครับผมเรียบร้อยครับผมนะเพียงเท่านี้เจ้า Rengoku ของเราก็มาแล้วเรียบร้อยครับผมนะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าดูสิว่าเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย โอเคนะครับผมนะและนี่ก็คือ Rengoku ของเรานั่นเองครับผม นี่โอ้โหโคตรเท่ครับผมนะนี่คนไรจะเท่ขนาดนี้อะโถนี่แหละครับผมนะเสาหลักแห่งเพลิง Rengoku โอเคมาตอนนี้เรามาอยู่ในสังเวียนกันอีกแล้วผมนะซึ่งจะมาลอง test ability ของเจ้าตัวนี้เลยดีกว่ามาดูซิว่าสิ่งที่เราสร้างมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผมเรามาเริ่มจากตัวลูกกระจอกกากาสัก10 ตัวก่อนดีกว่า ดูซิว่าเจ้า Rengoku จะสามารถเอาชนะได้หรือไม่คือถ้าไม่ได้ก็เวลาออกจากหน่วยพิฆาตอสูรเถอะนะโอเคปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไปเดินไปเลย เคยจากนี้มาแล้วอุ้ยอุ้ยพุ่งโอ้โหพุ่งใส่โอ้โหฟันหนึ่งทีเจ็บเจ็บลงไปนอนลงไปนอนแถมติดไฟติดไฟติดไฟโอ้โหฟันเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาโอ้โหโอ้โหโอ้โหแตกหมดแตกหมดยังไงยังไงโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเสาหลักว่ะเสาหลักมาเองเสาหลักมาเองแล้วก็ เฮ้ยเฮ้ยผิดคาดว่ะ เฮ้ยตัวนี้โหดมากเนี่ยรู้สึกว่าจะโคตรโหดเลยสามารถเก็บศัตรูได้ภายในแบบพริบตาเดียวสมแก่การเป็นเสาหลักแห่งเพลิงจริงๆนะครับเรามาลองกับ The King หน่อยดีกว่าThe King สัก5ตัวแค่นี้ราคาก็เกินละ ไปดูกันดีกว่าไปเลย โอเคจากนี้มาแล้วอุ้ยพุ่งเข้าใส่อย่างไม่รอรีไม่รอรีไม่รีรอโอเคโอ้ยฟันไม่โดนฝั่งคนต่างฟันไม่โดนไม่เป็นไรครับผมนะเป็นท่ารอท่ารอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ยโอ้โหอุ้ยคือสู้คือสู้คือสู้แล้วก็ เบ้าตาแตกเลยจ้าเฮ้ยเจ๊ก็รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีไฟเป็นอาวุธด้วยนะคือว่าเวลาฟันตัวไหนไปแล้วเนี่ยมันจะติดไฟด้วยนะครับผมก็เลยแบบช่วยได้เยอะอะมันช่วยลดเลือดฝั่งตรงข้ามได้เยอะเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เราลองกับเจ้าตัวนี้พวกนี้แล้วเราไปลองกับตัว custom ของเรากันบ้างดีกว่าครับผมนะเจ้าเซนอิสึเลย เนี่ยไปปะมือกันเลยดูสิว่าเจ้าเซนอิสึจะสามารถชนะเสาหลักแห่งเพลิงได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าผมไปเลยโอเคจากนี้มาแล้วเซนอิสึแล้วก็เฮ้ย ตีนแตกไปแล้วครับผม นะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยตายซะละให้แก้มืออีกรอบเพื่อนเนซุโกจังจัดไป โอเคจากนี้มาแล้วแล้วก็พุ่งไปแล้วยังไง กอดกันแล้วครับนะอู้คิดถึงกันมากกอดกันทีนึงกอดไปทีนึงยังไง Rengoku ขึ้นมาก่อน Rengoku ขึ้นมา นี่คือ Rengoku เดี๋ยวนะแล้วโอ้โหท่าโคตรเท่โอเคก็ก็คือโดนไฟครอบตายแล้ว เอาง่ายคือโดนไฟครอบตายนะโอเคเมื่อกี้เซนอิสึไปแล้วโกคูดีกว่า เจอโกคูกันหน่อยดีกว่าดูดิเป็นไงไปดูกันเลย จากนี้มาแล้วพุ่งมาแล้วอุ้ยอุ้ยมีแบบมีหลบมีหลบมีหลอกมีหลอก ถึงกับนวมหลุดเลยทีเดียวเชียว <laughs> ไม่ใช่แล้วว่ะ เฮ้ยเสาหลักแห่งเพลิงนายจะโหดเกินไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ Secret Unit กันเลยดีกว่าครับผมนะโชกุนสัก2ตัวราคาก็เกินไปเยอะแล้วนะเนี่ยเฮ้ยมาดูกันดีกว่าว่า จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย โอเคจะมีมาแล้วนะวิ่งมาแล้วอุ้ยโอ้โหคือถ้าไม่สโลว์ไม่ทันจริงๆก็มานะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วยังไงแล้วยังไงยังไงล่ะเฮ้ยเอาเว้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโชกุนใช่ปะอัศนี ไม่สะเทือนไม่สะเทือนไม่กระโดดโอ้ยแต่ น้ำหนักเยอะเกินโอ้โหทายากนะเบนโอเคโชกุนมันกระจองไปนะกระจองไปไปเจอกับ Legacy Unit เลยดีกว่า เจอกับ Legacy Unit กันเลยดีกว่าลองไปดูกันที่ Super Boxer ไหม ตัวหนึ่งก็ 10,000แล้วอะเจ้า Rengoku ก็น่าจะเก็บได้นะไปดูกันเลย โอเคจอนี้มาแล้ว แล้วก็เฮ้ยโอ้โหเฉียดด้ามดาบไปนิดเดียวโอเคจอนี้บังฮุงกระโดดหนีกระโดดหนีได้ไงซุปเปอร์บ็อกเซอร์ต่อยไปหนึ่งทีโอ้โหเจ็บเจ็บหนึ่งทีเจ็บเจ็บไม่เป็นไรครับผมนะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอ้โหจงแผดเผาจงมอดไหมจงมอดไหมยังไงหมุนโอ้โหใช้ปลาแล้วปะเนี่ยใช้ปานเพลิงโอ้โหเรียบร้อยครับผมแล้วซุปเปอร์บ็อกเซอร์ก็ไม่เว้นว่ะ โดนปราณเพลิงทีแตกครับผมเฮ้ยไม่รู้จะเอาตัวไหนมาสู้แล้วว่ะถ้าซุปเปอร์พรีเซนต์ก็ โอเค อันนี้คนละชั้นกันนะครับผม อันนี้คนละชั้นนี่เลย เอาเป็นพวก Reaper อะไรอย่างเงี้ย เออ คือชื่อว่าแบบคือเสาหลักมันก็ต้องฆ่าอสูรถูกปะเจออสูรสัก10ตัวเป็นยังไงบ้าง <laughs> ไปดูกันเลย โอเคจากนี้มาแล้ว โอเค โอ้โห ถ้าผมไม่ slow นี่ผมว่าจบเร็วมากแน่เลย โอเค อสูรมาแล้ว อสูรก็ไม่กลัว อสูรกี่ตัวก็ไม่กลัว โอเค จังหวะนี้ จังหวะนี้ โอ้โห มองไม่เห็นแล้ว มองไม่เห็น โอเค โอเค ใจเย็น ใจเย็นลูกพ่อ ใจเย็นลูกพ่อ เฮ้ย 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 โอ้โห ชาร์จ ประชิด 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 เอื้อ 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 เจ็บ เจ็บ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มีการใช้พายุด้วยครับผม โอ้โห นี่ไปยืมปานวายุเข้ามาปะเนี่ยเขานี่ไปยืมปานลมมาปะเนี่ย มีการแอบใช้ปานของเพื่อนด้วยครับผมนะ แต่ก็เอาไม่แน่อาจจะแบบว่าเป็นควันไง เออ แบบหมุนตัวไอ้นี่ก็แบบเกิดควันอะไรอย่างงี้ โอเค โอเค ไม่ธรรมดาจริงครับผมนะสำหรับเจ้าตัวนี้ โอเค สุดท้ายละ สุดท้ายเลย โอเคครับผมนะ ครั้งสุดท้ายนี้ ผมจะลองให้เจ้า Rengoku มาปะทะกับเจ้าโกคูบวกกับเซนอิสึ5ตัวเลยดีกว่า ดูสิ ตัดสินกันไปเลย ดูดิว่าเสาหลักแห่งเพลิงจะสามารถยันเซนอิสึ3ตัวกับโกคูแห่งดราก้อนบอลได้หรือไม่ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปชมกันเลยครับผม ไปเลย โอเคจอนี้วิ่งมาแล้วแล้วก็โอ้โหทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วเอ้ยมี spin ไปหนึ่งที แตกเลยอีกแล้ว แตกแล้วโอเคโอ้โหอุ้ยจ้วงทีคือแตกจ้วงคือแตกจ้วงคือแตกจ้วงคือแตกอุ้ยอุ้ยมีกระเด็นนิดหน่อยมีกระเด็นโอ้โหมีฟันเบ้านิดหน่อยไม่เป็นไร โอ้ ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดครับผม เสาหลักแห่งเพลิง forever Rengoku ตลอดกาลจริงๆครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการสร้างตัวละคร Rengoku จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรเป็นยังไงกันบ้างครับผมนะก็มันก็อาจจะไม่เหมือนหน่อยนะ เพราะว่าแหมเสียดายแบบแท็บยังเล่น detail อะไรมากไม่ได้ เพราะว่ายังเป็นตัว beta อยู่นะครับสำหรับเจ้า custom content ยังเป็นตัว beta อยู่นะครับผมนะก็โอเคครับผมนะก็คือว่าใครอยากให้ผมสร้างตัวละครไหนอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับผมนะถ้ามีตัวไหนถูกใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะจับมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครับผมก็โอเคถ้าเกิดว่าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็โอเคไว้เจอกันใหม่part หน้าสวัสดีผมkoontang gamerz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม bye จ้า